สวัสดีค่ะ ตามประกาศของการรถไฟแห่งประเทศไทย อ้างอิงข้อมูลจากเพจ พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทย การรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดขบวนรถโดยสารตามมาตราผ่อนปลนตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเวลาไปอีก สามสิบ วัน จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจังหวัดสุรินทร์ สำหรับชาวสุรินทร์จะขึ้นรถไฟได้ หก ขบวน ซึ่งจะมีเส้นทางไปกรุงเทพ เส้นทางไปนครราชสีมา อุบลราชธานี ซึ่งมีเวลาดังนี้ ขบวนที่หนึ่ง รถด่วน เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง กรุงเทพมหานครปลายทางอุบลราชธานี สำหรับชาวสุรินทร์จะเดินทางกลับสุรินทร์ ราคาชั้นสาม สองร้อยยี่สิบสาม บาท ราคาชั้นสอง สามร้อยสิบเก้า บาท ถึงสถานีสุรินทร์ สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ขบวนที่สอง ขบวนรถ เก้าศูนย์เจ็ดสอง อุบลราชธานีกรุงเทพ สำหรับชาวสุรินทร์ที่เดินทางไปกรุงเทพ ราคาตั๋วอยู่ที่ชั้นสอง สามร้อยสิบเก้า บาท ชั้นสาม สองร้อยยี่สิบสาม บาท ออกจากสถานี อุบลถึงสถานีสุรินทร์ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ถึงสถานีปลายทางหัวลำโพง สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที ขบวนที่สาม ขบวนรถท้องถิ่น สี่สองหนึ่ง ต้นทางนครราชสีมา ปลายทางอุบลราชธานี จังหวัดสุรินทร์สามารถขึ้นได้ที่เวลา เก้านาฬิกาสี่นาที ราคาตั๋ว สามสิบเอ็ด บาท ถึงสถานีอุบลราชธานี สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ขบวนรถที่สี่ ขบวนรถท้องถิ่น สี่สองหก อุบลราชธานี ปลายทางนครราชสีมา ออกจากสถานี อุบลราชธานี สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที ขึ้นที่สถานีสุรินทร์ สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดนาที ราคาตั๋ว สามสิบเอ็ด บาท ถึงสถานีปลายทางนครราชสีมา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที ขบวนที่หก รถท้องถิ่น สี่สองเจ็ด นครราชสีมา ปลายทางอุบลราชธานี ออกจากสถานีนครราชสีมา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที รอขึ้นที่สถานีสุรินทร์ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที ราคาตั๋ว สามสิบเอ็ด บาท ถึงสถานีปลายทางอุบลราชธานี ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที ขบวนที่หก ขบวนรถท้องถิ่น สี่สองแปด ต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางนครราชสีมา ออกจากสถานีอุบลราชธานีเวลา หกนาฬิกายี่สิบนาที รอขึ้นที่สถานีรถไฟสุรินทร์ เก้านาฬิกาห้านาที ค่ารถไฟ สามสิบเอ็ด บาท ถึงสถานีปลายทาง นครราชสีมา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ข้อปฏิบัติในการเดินทางโดยรถไฟจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ทุกท่านจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนหรือว่าหน้ากากผ้าและที่สำคัญจะต้องผ่านจุดคัดกรองวัดไข้ซึ่งห้ามถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาจะเดินทางไม่ได้และต้องล้างมือด้วยเจลและที่สำคัญที่สุดก่อนที่ทุกท่านจะได้เดินทางจะต้องกรอกแบบฟอร์มยื่นคำร้องขอการเดินทางซึ่งจะต้องเขียนคำร้องทั้งหมดแล้วค่อยไปยื่นซื้อตั๋วกับแผนกขายตั๋วรถไฟซึ่งในการกรอกข้อมูลนั้นจะมีข้อมูลที่ต้องกรอกคือชื่อสกุลบัตรประจำตัวประชาชนจุดหมายปลายทางขบวนรถและที่พักปลายทางเบอร์โทรศัพท์ และวัตถุประสงค์ในการเดินทางและลงลายมือชื่อและหลังจากนั้นนำแบบคำร้องนี้ไปยื่นขอซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ของสถานีรถไฟทุกสถานีและข้อปฏิบัติในการนั่งบนรถไฟซึ่งมีการจัดเว้นระยะห่างของการนั่งแต่ละขบวนแต่ละโบกี้โดยทุกท่านจะต้องปฏิบัติตามที่ทางรถไฟได้แจ้งไว้แต่ละขบวนเป็นการเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยช่วงโควิด สิบเก้า การรถไฟไทยห่วงใยท่าน เว้นระยะห่างของการนั่งหากท่านสงสัยเกี่ยวกับเวลาของรถไฟสามารถสอบถามได้ที่สถานีรถไฟสุรินทร์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า ห้า และที่สำคัญหากท่านสงสัยว่ามากกว่านั้นอาจจะมีขบวนอื่นก็ call center ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งหกเก้าศูนย์ และที่สำคัญหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนนทบุรีปริมณฑลท่านจะต้องกักตัวอยู่ที่ทางบ้านรับผิดชอบต่อสังคมสามารถโทรแจ้งที่สายด่วนโควิด สิบเก้า สุรินทร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สาม เก้า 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 ห้า หนึ่ง สาม เก้า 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 สายด่วนโควิด สิบเก้า สุรินทร์ในเวลาราชการและเบอร์ที่สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์โควิด สิบเก้า จังหวัดสุรินทร์และที่สำคัญท่านที่เดินทางมาจากกลุ่มเสี่ยงก็คือจังหวัดยะลาปัตตานีสงขลาภูเก็ตจะต้องถูกกักตัวในที่ว่าการอำเภอหรือว่าที่จังหวัดจัดให้และที่สำคัญท่านที่ต้องเดินทางต้องรับผิดชอบต่อสังคมใช้จังหวัดสุรินทร์ไม่มีผู้ติดเชื้อมากกว่า สี่สิบ วันแล้วเราต้องช่วยกันโควิดจะได้หายไปและกลับมาใช้ชีวิตใหม่ในสไตล์ New Normal ขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้และการเคอร์ฟิวมีการเลื่อนเวลาไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าท่านเดินทางนอกเหนือจากเวลาเคอร์ฟิวท่านต้องดำเนินเอกสารตามที่แจ้งในคลิปนี้ให้ท่านได้อ่านและเข้าใจ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กรุณาแชร์ต่อให้เพื่อนหรือว่าทุกท่านที่สนใจสำหรับการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่ได้วิ่งสำหรับรถแอร์เพื่อความปลอดภัยในการลดการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้เพจอย่าลืมเล่าสวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามสำหรับเพจนี้ด้วยค่ะ